นี่แหละเบื้องต้น
ใช่ค่ะเอา
นะครับอ้าว พักก่อนนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับ
ค่ะ
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
หนังดีซีรีส์เด่น รายการดัง ครบรสความบันเทิง ชมฟรีบนหน้าจอมือถือของคุณ พกพาความบันเทิงไปทุกที่ กับภาพยนตร์และซีรีส์ดัง ช่องรายการทีวี ทั้งในและต่างประเทศ กับแอปพลิเคชัน เอ็ม วี ที วี ดูได้ทุกที่ ดูฟรีได้ทุกวัน เพียงโหลดแอปพลิเคชัน เอ็ม วี ที วี ทั้งในระบบ iOS และ Android
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พระโลกประเทศชาติไทยก็เวไม่ใช่
แพทยสภายืนยันมติลงโทษสามนายแพทย์ส่งทักษิณรักษาชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ สพฐ.ย้ายครูโหดลงโทษนักเรียนลุกนั่งเพราะส่งการบ้านช้าจนเกิดภาวะกล้ามเนื้อสลายพร้อมตั้งกรรมการสอบเชื่อ ไม่ใช่คนแรกที่โดนปสคุมแก๊งหมอแอร์ฝากขังศาลพร้อมค้านประกันเร่งสอบหาความเชื่อมโยงหนุ่มนครปฐมโพสต์คอนเทนต์ขายยาเสียสาวติดตามได้ในเก้าข่าวค่ำ สิบเก้านาฬิกา
สลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี ลุ้นรางวัลพิเศษ เจ็ดสิบ ล้านบาท หนึ่ง เมษายน ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้
ดูแลความสุขตลอดเส้นทาง การทางพิเศษแห่งประเทศไทย